สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาค่ะได้เกิดเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากบ้านแม่ปอหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้ชุมชนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะรวมไปถึงสสช.บ้านแม่ปอก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาติดตามความคืบหน้าโดยการร่วมพูดคุยกับคุณนิติพงษ์ธนพัฒน์ศักดิ์กุลผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่สะเรียงค่ะซึ่งขณะนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมนิติพงษ์ธนภัทรสกุลครับผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่เสลียงครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้อำนวยการคะขณะนี้ในพื้นที่ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนและเสียหายในส่วนใดบ้างคะ
ครับกับเรียน ทุกท่านนะครับว่าเนื่องจากด้วยสถานการณ์เมื่อวันที่ 17 นะครับ ในส่วนของพายุฝนถล่มในส่วนของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในส่วนของอำเภอแม่เสลียงเราได้รับผลกระทบในส่วนของสสช.หรือศูนย์การเรียนชุมชนชายแดนภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่ปอนั่นนะครับเบื้องต้น สำรวจความเสียหายคืออาคารเรียนเสียหายประมาณ 50% นะในหนึ่งหลังเนี่ยนะครับ ห้องน้ำทั้งหมดนะครับใช้การไม่ได้2ห้องห้องน้ำสำหรับเด็กนะครับ แผงโซลาร์เซลล์จำนวนทั้ง4แผง นะครับชุดรับสัญญาณดาวเทียม1ชุด เครื่องปั่นไฟ1เครื่องครับ ถังเก็บน้ำขนาด100ลิตร1ถังนะครับและถังในส่วนของเก็บน้ำขนาด20ลิตร4ถังในส่วนของระบบประปาของหมู่บ้านทั้งหมดได้รับความเสียหายในเบื้องต้นนะครับ ที่ได้รับการสำรวจจากคุณครูนะครับ ในส่วนของประชาชน ในหมู่บ้านนี้มีอยู่39หลังคาเรือนเนี่ยนะครับได้รับความเสียหาย
ค่ะ
อยู่หลายหลังคาเรือนส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินในส่วนของมอเตอร์ไซค์ประมาณสัก4คัน
ค่ะ
ที่เสียหายเนื่องจากว่าเป็นน้ำป่าไหลหลากแต่ว่าในส่วนของ บ้านได้รับความเสียหายไม่ค่อยเยอะครับเนื่องจากว่าในส่วนของที่ได้รับความเสียหายอยู่ริมลำธารอยู่อันนี้ในส่วนของเบื้องต้นคืออาจจะมี 2-3 หลังที่ต้องย้าย บ้านแต่ในส่วนของอาคารเรียนเราวันนี้ได้รับความชี้แจงจากหมู่บ้านคือเราต้องความคิดเห็นของชาวบ้านนะครับว่าในส่วนของอาคารเรียนเพราะเราใช้ร่วมกับชุมชน
ค่ะ
มีมติว่าจะต้องย้ายที่นะฮะและที่สร้างใหม่ ในหมู่บ้านใกล้เคียงในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าย้ายจุดให้มันห่างจากลำห้วยนิดนึง จากจุดเดิมเพราะจุดเดิมตอนนี้ ในแปลงผักมีแต่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลยฮะ
ในพื้นที่ขณะนี้ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของอะไรบ้างคะ
แต่ถ้าเป็นของชุมชนรวมทั้งสช.เราระบบหน้าวันนี้
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นระบบประปาของหมู่บ้านอันนี้จะได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ภาพรวมของหมู่บ้านแต่ว่าส่วนอื่นในส่วนของสชคือในส่วนของที่เป็นอุปกรณ์ที่เราได้รับความเสียหายอยู่รวมทั้งในส่วนของที่ต้องย้าย กันอยู่น่าจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายบ้างนะครับ
ขณะนี้มีหน่วยงานใดบ้างคะที่ประสานเข้ามาให้ความช่วยเหลือในพื้นที่แล้ว
ตอนนี้ในส่วนของเราเองก็ให้ครูในส่วนของคุณครูที่มีอยู่ระดม ช่วยกันในส่วนของทำความสะอาดเก็บกวาดนะครับในส่วนของครูเรา ในส่วนของหน่วยงานอื่นจะมีในส่วนของกู้ชีพกู้ภัยแม่เสลียงนะครับลูกพระนะครับได้บริจาคสมทบทุน
ค่ะ
มาแล้ว 10,000 บาทนั่นนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านในขณะนี้ต้องการ ส่งความช่วยเหลือไปยังในพื้นที่จะติดต่อช่วยเหลือทางช่องทางไหนคะ
ช่องทางในส่วนของ ตัวของเรากศนแม่เสลียงเรามีบัญชีภาพรวมของอำเภอนะบัญชีในส่วนของสวัสดิการกศนอำเภอแม่เสลียงเราเปิดบัญชีไว้คือธนาคารกรุงไทยสาขาแม่เสลียงเลขที่บัญชี
ค่ะ
509 082 8040 ครับ
ท่านผู้อำนวยการคะหลังจากนี้เราได้มีการวางแผนในเรื่องของการเรียนการสอนไว้ยังไงบ้าง
ที่กศนถามว่าณวันนี้ถามว่ามันประจวบเหมาะกับช่วงเราปิดเทอมเราสอบเสร็จเราปิดเทอม นะครับมันประจวบเหมาะพอดี ก็วางแผนไว้สองส่วนส่วนที่หนึ่งคำว่าอาคารเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เราจะย้ายทันไหมอันนี้แผนที่หนึ่งถ้าไม่ทัน
ค่ะ
จะมองในส่วนของบ้านชาวบ้านเนื่องจากว่าในส่วนของเราเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้นั่งเรียนตลอดนั่นนะครับ
ค่ะ
อาจจะใช้ในส่วนของบ้านของ พี่น้องประชาชนที่มีศักยภาพมีพอพื้นที่ว่างนะฮะเราได้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับอันนี้ในส่วนของ อาคารสถานที่แต่ว่าในส่วนของตัวครูเองถามว่าอาคารเรียนแล้วก็เป็นบ้านครูด้วย ลักษณะของสสชนะฮะ แต่ครูต้องอาศัยในส่วนของบ้านชาวบ้านไปก่อน
ค่ะ
นะครับที่จะไป กินไปนอนอยู่ตรงนั้นนะครับต้องอาศัยในส่วนของบ้านพี่น้องประชาชนไปก่อนนะครับชั่วคราวไปก่อนครับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนให้การต้อนรับอยู่แล้วนะครับในส่วนของที่จะพักอาศัยชั่วคราว
ค่ะทางทีมข่าว ETV ของเราก็ขอส่งกำลังใจนะคะไปช่วยพี่น้องประชาชนบ้านแม่ปอหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมไปถึงสสช.บ้านแม่ปอด้วยนะคะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณนิติพงษ์ธนพัฒน์ศักดิ์กุลผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่เสรียงสำหรับการร่วมพูดคุยในครั้งนี้ค่ะ